สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ว่าของป้ากิ๊กจะเป็นตัวใหม่นะคะ มาแนะนำ2อย่าง แล้วก็มาดูผลงานด้วยนะคะ อย่างที่หนึ่งคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ไม่ใช่ตัวเก่า ไม่ใช่ที่เราจะใช้กันอยู่ทั่วไปนะคะ เป็นจุลินทรีย์ตัวใหม่ที่ป้ากิ๊กไปได้มา ก็คือในเนี้ยมีตัวจุลินทรีย์อยู่ตัวเดียวค่ะ ทำไมรู้ว่ามีตัวเดียว เพราะว่าคนที่เขาทำนะคะ เขาเอาไป คือหมายความว่าเอาเข้าห้องแลบแล้วก็ไปสกัดเอาตัวที่ไม่ดีออกไปจนหมดเลย แล้วก็เลือกเอาตัวดีมาตัวหนึ่งนะคะ เลือกเอามาตัวหนึ่งแล้วก็เอามาเลี้ยง โดยน้ำที่ใช้เลี้ยงจะต้องเอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มให้เดือดฆ่าเชื้อให้หมด ไม่ให้มีตัวจุลินทรีย์หลงเหลือ แล้วเขาก็เอามาขยายตัวนี้ ต้มเสร็จเขาก็จะปล่อยความร้อน ให้เหลือแค่อุ่นๆ แล้วก็เอามาเลี้ยงตัวนี้ค่ะ ตัวดีตัวเดียว ซึ่งเราหาไม่ได้ เราจะต้องไปซื้อจากเขามานะ คนที่เขาทำก็คือเขาจบจากแม่โจ้ แล้วเขาก็ไปทำเกษตร ไปทำเพาะต้นกล้าขายเป็นฟาร์มใหญ่เลยค่ะ เขาเรียนทางนี้มาโดยตรง เขาก็ไปสกัดเอาตัวนี้ออกมา ป้ากิ๊กไปเที่ยวที่ฟาร์มเขาแล้วเขาก็แนะนำ ทีแรกไม่รู้ก็บอกว่าโอ๊ยป้ากิ๊กก็ขยายไว้เยอะเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็บอกไม่ใช่นะป้า ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษ เป็นจุลินทรีย์ตัวเดียว เขาก็ให้ใบตัวนี้มาด้วย ป้ากิ๊กเอามาแกลลอนใหญ่ๆเลยนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำ เขาก็จะบอกว่าผลิตภัณฑ์จากแบคทีเรียสังเคราะห์แสง เขาเรียกอย่างนี้ แต่เราก็เรียกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็แล้วกัน เรียกเหมือนเดิม แต่เราจะบอกว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพิเศษ มีจุลินทรีย์ตัวเดียวนะคะ ทีนี้การใช้เนี่ย เขาบอกว่าให้เอาไปรดต้นพืชนี่โตเร็วมาก ต้นอ่อนก็ได้ ต้นใหญ่ก็ได้โตเร็ว แล้วที่สำคัญนะคะ ฉีดพ่นทางใบได้ด้วยค่ะ ฉีดพ่นทางใบทำให้พืชแข็งแรงเจริญเติบโตดีใบเขาก็แข็งแรง ลำต้นก็แข็งแรง ป้ากิ๊กก็เลยมาทดลองดูหลายๆกระถางหลายๆกระบะ ปรากฏว่ารู้สึกว่าจะเป็นจริงนะคะ เพราะว่าผักงามมากๆ แล้วก็พอผักงามมาลงแมลงก็ไม่รบกวน แต่เราก็ต้องใช้ควบคู่กับน้ำส้มควันไม้ตัวใหม่มาแล้วนะคะ ตัวนี้หัวเชื้อ เป็นน้ำส้มควันไม้ 100% จริงๆ ไม่ได้ผสม ไม่ได้ผ่านการผสม เพราะว่าไปเอาจากแหล่งที่เขาเผาถ่านมาจากน้ำส้มควันไม้กลิ่นแรงมากๆ ฉุนนะคะ เนี่ยป้ากิ๊กเอามาเป็นแกลลอนยักษ์ 30 ลิตรใหญ่ๆเลย แล้วก็เอามาแบ่ง FC นะคะ 500 ซีซี ครึ่งลิตร 35 บาทค่ะ เพราะว่าป้ากิ๊กไปซื้อมาเนี่ย อันนี้ก็ 500 ซีซีเหมือนกันนะคะ 500 ml นั่นแหละ อันนี้ตกอยู่ที่ 65 บาทนะคะ แต่อันเนี้ยเท่ากันขายแค่ 35 บาท กำไรนิดหน่อยก็คือเอามาใช้ในสวน เพราะว่า FC ถามเข้ามาเยอะแยะว่าไปซื้อที่ไหนป้ากิ๊กไปซื้อที่ไหน น้ำส้มควันไม้ก็เลยไปหาแหล่งมาให้นะคะ สุดยอดเลยป้ากิ๊กเอามากรอกนะ กลิ่นเขาฉุนจนเมาเลยค่ะ กลิ่นแรงมากแล้วก็ได้เอามาทดลอง แช่กับเขาบอกว่า ให้เอามาใส่กับเปลือกไข่ตอนเอาใส่ลงไปใหม่ๆนะคะ ฟองจะเยอะมากหนาเลย อันนี้ยุบลงไปแล้ว อันนี้คือการทดลองว่าเป็นน้ำส้มควันไม้แท้ๆ แต่ไม่ใช่ว่าของคนอื่นไม่แท้นะคะ บางเจ้าก็อาจจะแต่อันนี้ก็ดีค่ะ ก็เอามาทดลองแล้วนะคะ ก็มีฟองดีเหมือนกัน แต่ว่าฟองจะบางกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะหนากว่า กลิ่นแรงกว่า แต่น้ำอันนี้ก็ออกใสๆเหลืองๆของป้ากิ๊กนี่จะสีเข้ม แต่บางเจ้านะคะ แทบจะไม่มีฟอง หรือว่ามีกลิ่นน้ำส้มควันไม้ในนิดเดียว บางเจ้าก็แทบจะไม่มีกลิ่น คือบางที่เขาบอกว่า โดนผสมมาแล้วค่ะ ผสมให้เจือจางคือให้ได้ปริมาณเยอะๆ เอาน้ำผสมเข้าไปแล้วก็มากรอกขาย แต่ขายถูกค่ะ ขายไม่แพง แต่ว่ายอดขายได้เยอะ แต่เวลาเอามาใช้นะคะ ไม่ได้ผล เพลี้ยไม่หนี หนอนไม่หนี คือไม่มีผล เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปเอาจากแหล่งเข้ามาจริงๆนะคะ ทดลองเอาไปใช้ดูนะ 35 บาท 3 ขวด100ค่ะ แนะนำให้ซื้อทีละอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้คุ้มค่าส่งเนาะ ค่าส่งก็คงไม่เกิน 40 บาทค่ะ จะได้คุ้มค่าส่ง แล้วก็ไอ้ตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่ 12 ขวด ถ้าใครสั่งมาก่อนก็จะได้ก่อน สั่งมาทีหลังก็ต้องรอนะคะ เพราะว่าตัวที่เอาไปขยายก็ต้องใช้เวลา หรือไม่ก็ป้ากิ๊กก็ไปเอาจากตัวเจ้าของเข้ามาโดยตรง ไม่รู้ว่าเขาจะมีหรือเปล่า ก็ว่าจะไปอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ทางไลน์ป้ากิ๊ก เพราะว่าหลายคนบอกว่าหาไลน์ป้ากิ๊กไม่เจอก็แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะคะ 0613019287 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ เบอร์โทรธรรมดาก็ได้ไลน์ก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้จะแนะวิธีใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ไม่ได้ใช้เยอะค่ะ ใช้ปริมาณของเขา1 ต่อ 50 แต่ป้ากิ๊กจะใช้แค่นี้นิดเดียวพ่นได้ทุกวันเลยค่ะ ขยันขนาดไหน พ่นได้ทุกวันตอนเย็นๆป้ากิ๊กจะพ่นแล้วเนี่ยแดดร่มลมตกก็จะมาพ่นค่ำๆนะคะ ผักงามจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปพ่นให้ดูแล้วดูผักป้ากิ๊กนะ งามมากๆจริงๆค่ะ เนี่ยฟอกกี้ตัวเนี้ยขวดแค่เนี้ยอาจจะน้อยกว่าลิตรหน่อยป้ากิ๊กใส่ฝาตื้นๆแค่นี้นะคะ เนี่ยใส่นิดเดียวแค่นี้แค่นี้จุลินทรีย์ก็มีเป็นร้อยๆพันๆตัวละเยอะละ จุลินทรีย์ตัวดีตัวเด่นตัวเดียวเลยก็ทำงานได้ดีมาก ใส่แค่นี้จริงๆค่ะ แล้วก็ปิดฝาเขย่านำไปพ่นเลย ส่วนน้ำส้มควันไม้จะมีใบ กำกับการใช้ให้ด้วยนะคะ นะจะมีใบแล้วก็จะพับติดตรงนี้ อัตราการใช้ก็ไปดูเอา อันนี้ป้ากิ๊กพ่นแค่อาทิตย์ละครั้งเดียว ป้องกันไว้เลยนะคะ อย่าปล่อยให้เพลี้ยลงแล้วไปพ่น แต่ถ้าเพลี้ยลงก็พ่นได้ แต่ต้องกระหน่ำหน่อยค่ะ วันเว้นวัน แต่ถ้ายังไม่ลงนะคะ เราพ่นแค่อาทิตย์ละ1วันก็พอ ป้องกันไว้ เพลี้ยหนอนก็จะไม่มาใกล้ค่ะ ทีนี้มาดูการพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถ้าเป็นใบใหญ่ๆอย่างนี้นะป้ากิ๊กพ่นใต้ใบด้วย ปากใบเขาจะอยู่ใต้ใบนะคะ ข้างบนก็มีค่ะปากใบแต่ว่าน้อย ส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ใบ งามมากเลยค่ะ อันนี้เป็นผักกาดเจ้าหม่อม โอ้โห ดูโตวันโตคืนแข็งแรงมาก เพลี้ยไม่มีแม้แต่ตัวเดียว เพลี้ยหนอนไม่มีสาเหตุก็คือ 1 ป้องกัน 2 ผักเขาแข็งแรง อนามัยเขาดี นะคะ ศัตรูพืชก็จะไม่มารบกวน ลองทำอย่างป้ากิ๊กบอกนะ อันนี้สลัดที่ปลูกในน้ำ ต่อไปจะพาปลูกแบบไฮโดรโปนิกผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ แล้วก็ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะคะ เราจะผสมลงไปในน้ำนี่เลยค่ะ เราจะเลี้ยงแบบนี้แล้วต่อไปนะ เราก็จะไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยนะคะ คล้ายๆกับผสม เป็นผักอินทรีย์นั่นแหละ ผสมกันผักปลอดภัยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวคุณลุงลุกมาหน่อยค่ะ จะพาไปดูแตงกวานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็พ่นนะคะ ผักกินใบกินพ่นส่วนใบเขานั่นแหละ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสวยไหม โอ้โห สุดยอดเลย อะไรเอ่ย กุ้ยช่ายไงคะ สวยมาก มีหลายกระถางยกมาให้ดูกระถางเดียว อ่ะ คุณลุงพามาดูแตงกวาหน่อย คุณลุงไปต่างจังหวัดค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ป้ากิ๊กต้องรอลูกชาย2 วัน 3 วันมาละ คุณลุงไประยองเพิ่งมาเมื่อเช้า เย็นนี้คุณลุงก็มาถ่ายให้ได้ละ นี่เห็นไหมคะ แตงกวา เป็นรู้สึกจะเป็นแตงร้าน อันเนี้ยแตงร้าน ออกดอกแล้วค่ะ เตรียมละ ปลูกเมื่อวันที่เพาะเมล็ดเมื่อวันที่ 14 นะคะ จาก 14 มาถึง 30 ก็ 16 วันแล้ววันนี้อีก 4-5 วัน เป็น 20 วัน 21 วันย่างนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะบานแล้ว เป็นสาวแล้ว เห็นไหม เป็นตุ่มๆขึ้นมา มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ป้ากิ๊กมาส่องดูแล้ว ข้างล่างจะเป็นตัวผู้ ข้างบนนี่ออกตัวเมีย มีลูกเล็กๆ แทบทุกต้นเลยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็คือพ่นให้ดูว่าอย่างนี้ป้ากิ๊กจะมาพ่นทุกวันเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ ทำให้ผักงามมากโอเคนะคะ ใครสนใจก็ทักมาลองเอาไปใช้ดู ราคาก็ถูกๆไม่แพง นะคะ ซื้อหวยหมดเยอะกว่านี้ ปลูกผักให้มีความสุขแค่นิดหน่อยนะคะ ก็ทักมากันแล้วกันค่ะ โอเคนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ